ถ้าท่านเจอพระธุดงค์ที่เดินในป่าลึกคนเดียว จีวรไม่เปื้อนฝุ่น ไม่มีเหงื่อบนหน้า และยิ่งถ้าเท้าของท่านไม่ย่ำพื้นเลยด้วยซ้ำ อย่าตามท่านไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด เสียงลมเย็นยามเช้าที่พัดกู่ผ่านยอดไม้สูง กลางป่าดอนธรมณ์ ดูเหมือนจะกระซิบคำเตือนบางอย่าง แต่พระหนุ่มสองรูปที่ยืนอยู่ตรงเชิงเขาในเช้าวันนั้น ยังไม่รู้ว่ากำลังเดินเข้าสู่ดินแดนที่คนในละแวกไม่กล้าเหยียบแม้แต่ฝัน พระชลกับพระดนัยเป็นพระที่บวชเรียนมานานถึง 8 พรรษาแล้ว กอบด้วยความตั้งใจอยากฝึกสมาธิในสภาพแวดล้อมสงบห่างไกลผู้คน จึงขออนุญาตออกเดินธุดงค์จากวัดอุทุมพร โดยตั้งจิตหมายไปยังวัดเขากลางหมอก ซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมลึกเข้าไปในป่าดอนธรมณ์ อันเป็นผืนป่าที่มีตำนานเล่าขานว่าเป็นที่สิงสถิตของสิ่งที่คนเมืองเรียกกันว่า ของเก่า แต่ชาวบ้านแถวนั้นกลับเรียกว่า ของเขา แม้จะมีเสียงเล่าลือถึงความเหี้ยนของป่าแห่งนี้ แต่ความตั้งมั่นในธรรมของพระทั้งสองก็ไม่ได้หวั่นไหว เพราะคิดว่าหากไม่คิดทำชั่ว ไม่กลัวผี และถือศีลครบ ย่อมไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายได้ เช้าวันนั้น อากาศสดชื่นเป็นพิเศษ หมอกบางลอยอยู่เหนือพื้นดิน พระทั้งสองเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่ชาวบ้านชี้ไว้ให้ก่อนหน้านี้ ว่ามีรอยกรวดสีขาวโรยไว้เป็นแนว บางช่วงมีเศษใบไม้แหวกเป็นรอยจางๆ ที่บ่งบอกว่าเคยมีคนเดินผ่านมาก่อน เวลาผ่านไปถึงราวเที่ยงสาย แสงแดดกลางวันเริ่มร้อนขึ้น แต่ทั้งสองรูปยังไม่หยุดพัก เพราะหวังจะไปถึงลานพักก่อนย่ำค่ำ เส้นทางช่วงแรกไม่มีอะไรผิดแผก ยังคงมีแนวกรวดอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่เขตต้นไม้สูงชลูด เริ่มมีตะไคร่น้ำเขียวปกคลุมโคนไม้ทุกต้น และเสียงนกเงียบลงทีละน้อย และแล้วก้อนกรวดที่ใช้เป็นสัญลักษณ์นำทางก็หายไป ไม่ใช่หายหมดในทีเดียว แต่ค่อยๆ ลดจำนวนลง ก้อนหนึ่งหายไป แล้วก้อนถัดไป จนเส้นที่เคยชัดกลับกลายเป็นเพียงดินเปล่า บางช่วงมีรอยสัตว์เหยียบย่ำปนอยู่ บางช่วงเป็นทางราบที่ไม่มีร่องรอยใดๆ ทิ้งไว้เลย พระชลหยุดเดิน ถามพระดนัยว่ายังเห็นแนวกรวดอยู่ไหม พระดนัยส่ายหน้า แล้วพยายามยกมือบังแสงเพื่อมองไปรอบทิศ แต่รอบตัวคือความเงียบที่น่ากังวล มีเพียงเสียงลมพัดยอดไม้ และเสียงใบไม้ร่วงตามธรรมชาติ ทางมันควรจะอยู่ฝั่งขวานี่ไม่ใช่หรือ พระชลพึมพำก่อนจะเดินเลี้ยวไปตามที่คิดว่าควรใช่ ท่านไม่อยากยืนอยู่เฉยๆ เพราะกลัวฟ้ามืดก่อนจะหาทางออกได้ แต่ความคิดนั้นจุดเริ่มต้นของการเดินวนในเขาวงกตของธรรมชาติ พระทั้งสองเดินต่อไปโดยไม่มีหลักยึด เส้นทางที่ใช้สัญชาตญาณล้วนๆ ผ่านไปชั่วโมง 2 ชั่วโมง จนเริ่มแน่ใจแล้วว่า หลงทางแน่ๆ เมื่อดวงตะวันเอียงคล้อยเข้าใกล้ขอบฟ้า สีของแสงเริ่มเปลี่ยนจากเหลืองนวลเป็นทองอมส้ม และสุดท้ายคือสีแดงเลือดหมูที่บีบความกลัวให้ตีตื้นขึ้นในอก ทั้งสองหยุดลงณลานดินโล่งบริเวณหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้ไม่มีต้นไม้สูงบังแดด แต่กลับมีป่อไม้จำนวนมากถูกตัดทิ้งไว้อย่างเหมือนป่าถูกข่มขืน พระดนัยมองซ้ายมองขวาก่อนจะพูดเบาๆว่า ตรงนี้คล้ายกับที่ชาวบ้านเคยเล่าว่า เป็นจุดที่พวกตัดไม้เคยแอบเข้ามา พระชนตอบทันควัน ใช่จำได้ว่าเขาบอกว่ามีเสือวิญญาณคอยปกป้อง เสือวิญญาณเหรอ พระดนัยย้อนถามเหมือนยังไม่แน่ใจ ไม่ใช่เสือธรรมดา มันเป็นเสือที่เกิดจากความแค้นของวิญญาณที่ถูกฆ่าทิ้งในป่า หรือบางตำราว่าเป็นสัตว์อาคมที่หลวงปู่บางองค์เลี้ยงไว้ให้เฝ้าป่า พระดนัยฟังแล้วเงียบไป ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องว่า เราจะทำยังไงต่อดี คืนนี้ต้องปักกรวดแล้วใช่ไหม ยังไงก็ต้องหาที่พักเดินต่อคงไม่ทันแล้วล่ะ พระชนปอกก่อนจะเริ่มเดินหาพื้นที่ที่ดูไม่รกเกินไป ห่างจากรอยตัดไม้ แต่ทันใดนั้น สายตาของพระชนก็สะดุดเข้ากับบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้เงาต้นไม้ ห่างออกไปไม่เกิน 20 เมตร มันคือเงาร่าง สีเหลืองหม่น ดูเผินๆคล้ายพระธุดงค์เช่นกัน ยืนอยู่เฉยๆไม่ไหวติ่ง พระชนสะดุ้งเบาๆ ขนลุกวาบตั้งแต่ต้นคอจรดปลายเท้า ท่านหันไปเรียกพระดนัยให้มาดูด้วยกัน เมื่อทั้งสองยืนมองพร้อมกัน ก็เห็นว่าร่างนั้นเริ่มเคลื่อนไหว เดินตรงเข้ามาหาอย่างช้าๆ จีวรเหลืองสีดูเก่าจนแทบกลืนไปกับหมอกยามเย็น มือข้างหนึ่งถือไม้เท้า ส่วนอีกข้างห้อยว่างเปล่า ท่วงท่าการก้าวเดินของท่านนั้น สง่างามเกินธรรมดา พระทั้งสองรู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งตรึงร่างไว้กับที่ ใจหนึ่งรู้สึกสบาย แต่อีกใจก็สั่นสะท้าน เพราะร่างนั้นไม่มีเงาใต้เท้าเลยแม้แต่น้อย ร่างนั้นเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พระชนกับพระดนัยรู้สึกขนลุกตั้งแต่ปลายเท้าจนกระหม่อม สิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นคือพระชราในจีวรสีเหลืองสีหม่น รูปร่างผอมบางเล็กน้อย แต่ใบหน้ากลับดูนิ่งขรึมจนไม่อาจคาดเดาอารมณ์ ท่านจ้องมาที่ทั้งสองรูปด้วยแววตาเรียบนิ่ง ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีความประหลาดใจ พระชนพนมมือไหว้ตามธรรมเนียมพร้อมเอ่ยถามเบาๆ ขอโอกาสครับหลวงปู่ พวกอาตากำลังหลงป่า ไม่ทราบว่าท่านพยักหน้าเพียงเล็กน้อย ก่อนพูดด้วยเสียงที่ทุ้มนุ่มแต่กังวาน อาตมารู้แล้วว่าเจ้าหลงทางตามอาตมาไป แล้วท่านก็หันหลัง เดินลึกเข้าไปในป่า โดยไม่รอฟังคำพูดใด ๆ เพิ่มเติม พระชลกับพระดนัยมองหน้ากันอย่างลังเล ใจหนึ่งดีใจที่เจอพระภิกษุผู้ชำนาญทาง แต่อีกใจก็อดรู้สึกแปลกไม่ได้ว่าทำไม ถึงมาเจอพระชราเพียงลำพังในป่าที่ขึ้นชื่อว่าอันตราย ที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ ฝีเท้าของหลวงปู่ชรา รูปนี้แม้จะดูอายุมากแล้ว แต่กลับเดินได้รวดเร็วและมั่นคง เหมือนร่างกายของท่านไม่สะทกสะท้านต่อระยะทางหรือความชันของพื้นที่เลย แม้แต่น้อย ทั้งสองต้องเร่งฝีเท้าอย่างเต็มที่ถึงจะตามทัน แต่ก็ไม่กล้าทักหรือถามอะไร เพราะไม่อยากแสดงความไม่เคารพ อีกทั้งในสถานการณ์ที่หลงป่าเช่นนี้ การมีใครสักคนที่ดูเหมือนมีประสบการณ์นำทาง ย่อมดีกว่าการเดินหลงไปเอง เวลาล่วงเลยไปราว3 ทุ่ม หลวงปู่ก็นำทั้งสองหยุดที่ลานว่างกลางป่า เป็นพื้นที่เปิดกว้าง ไม่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นบัง มีเพียงพุ่มเตี้ยและดินเปล่า ใต้แสงจันทร์ที่ลอดผ่านเมฆมองเห็นได้เพียงเลือนราง แต่สิ่งที่สะดุดสายตาคือ ความเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัด เหมือนที่ได้ยินตลอดเส้นทางที่ผ่านมา พระดนัยกระซิบว่าทำไมเงียบแบบนี้ หลวงปู่หันกลับมาแล้วพูดเสียงเรียบ คืนนี้เราปักกลดกันที่นี่ พระชลถึงกับชะงักแต่หลวงปู่ที่นี่ หากเดินต่อจะหลงลึกกว่านี้ อาตมานำมาจนสุดได้แค่นี้แล้ว น้ำเสียงของท่านไม่แข็งกร้าว แต่หนักแน่นจนไม่อาจค้าน พระทั้งสองจำต้องเชื่อฟัง ท่านช่วยหาพื้นที่ว่างให้แต่ละรูป แล้วก็ชี้มือแนะจุดวางอาสนะ พระชลเริ่มคลี่อาสนะและหาผ้าไว้ปูนอน ระหว่างนั้น ดวงตาเขาก็เหลือบไปเห็นป้ายไม้ผุๆแผ่นหนึ่งปักอยู่ที่พื้นดิน เขาหยิบขึ้นมาดูด้วยความสงสัย บนนั้นมีอักษรจางๆ ที่ยังพออ่านได้ว่า ชาตะมรณะ เขามองไปรอบๆ พลันพบว่ามีอีกหลายจุดที่มีป้ายลักษณะเดียวกัน ปักเรียงรายอยู่ใต้พุ่มไม้ต่ำบางจุด เหมือนถูกซ่อนเอาไว้แต่ยังมีร่องรอยอยู่ให้เห็น พระชลเดินตรงไปหาพระดนัย กระซิบเสียงเครือว่า เราน่าจะอยู่ในสุสานนะ ว่าไงนะ พระชลพยักหน้าแล้วชูป้ายให้ดู พระดนัยดูแล้วถึงกับกลืนน้ำลาย พวกเขาทั้งสองหันไปมองหลวงปู่ ท่านยังคงนั่งสงบนิ่งที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ลานปักกลด ไม่ไหวติง ไม่มีแม้แต่แววตาของคนที่รู้ว่ากำลังถูกจ้อง พระชลใจไม่ดี จึงพูดเบาๆว่า ดนัย เคยได้ยินเรื่องผีพระธุดงค์ไหม เคย แต่ไม่คิดว่าจะ เขาว่ากันว่า บางดวงวิญญาณของพระที่มรณภาพกลางป่า และไม่ได้รับการอุปสมบทถูกต้อง หรือตายเพราะถูกของย้อนเข้า อาจกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ผีถระ หรือไม่ก็ ผีในจีวร ลวงคนให้หลงไว้ในที่ของมัน เพื่อเอาชีวิต กินดวงวิญญาณ พระดนัยหน้าเสีย จะทำยังไงดี เรามาอยู่กับท่านแล้ว พระชลส่ายหน้าเบาๆ ยังไม่แน่ชัดต้องดูต่อไป แต่ขณะนั้นเอง เสียงเคลื่อนไหวบางอย่างดังขึ้นจากพุ่มไม้ชายป่า มีเงาร่างหนึ่งโผล่พ้นพุ่มไม้ เหมือนชายวัยกลางคนกำลังยืนมองมาทางพวกเขา แล้วค่อยๆยกมือโบกเรียกช้าๆ พระดนัยรีบชี้ให้พระชลดู นั่นใคร พระชลคิดแล้วตอบ อาจเป็นชาวบ้านหรือคนที่หลงมาเหมือนกัน ถ้าเขาอยู่แถวนี้อาจรู้ว่าเรากำลังอยู่ที่ไหน พระดนัยลังเล แล้วเราจะทิ้งหลวงปู่ไว้ ถ้าเขาช่วยเราออกไปได้ ค่อยกลับมากราบท่านก็ยังทัน เมื่อตกลงกันแล้ว ทั้งสองจึงเดินไปยังชายป่าที่ชายคนนั้นยืนอยู่ ชายคนนั้นไหวอย่างนอบน้อมก่อนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงไม่แน่ใจว่า พระคุณเจ้ามาทำอะไรกลางสุสานล่ะครับ สุสานตรงนั้นน่ะ เป็นที่ฝังศพของพวกที่ตายเพราะเสือเฝ้าป่า พวกที่ลักลอบตัดไม้นั่นแหละ ถูกกัดตายเป็นสิบสิบศพ มีแต่คนกลัว ไม่กล้าเข้าไป พระชลและพระดนัยหน้าเผือด เล่าเรื่องทั้งหมดให้ชายคนนั้นฟัง รวมถึงหลวงปู่ที่นำทางมา เมื่อชายคนนั้นได้ยินถึงหลวงปู่ ก็มองเลยไปยังลานปักกรด เขานิ่งไปนานก่อนจะพูดเบาๆว่า ผมไม่เห็นใครนะครับ เห็นแต่สองพระรูปนี่แหละ ว่าไงนะ ผมเห็นแต่พระคุณเจ้านี่แหละ ยืนอยู่ด้วยกัน ไม่มีใครอื่นเลย เท่านั้นเอง เลือดในกายของพระทั้งสองก็เย็นวาบ ชายคนนั้นเหมือนนึกอะไรออก จึงรีบบอกให้ตามมา แล้วพาเดินอ้อมไปด้านข้างของสุสาน ก่อนจะชี้ให้ดูป้ายไม้แผ่นหนึ่งที่ฝังอยู่ใต้ต้นยาง มีกรอบรูปเก่าคร่ำแนบไว้ และใบหน้าที่อยู่ในนั้น คือหลวงปู่ที่พวกเขาเดินตามมาตลอดทาง พระชลกับพระดนัยแทบล้มทั้งยืน พูดเสียงเบาว่า ถ้าเป็นท่านจริงๆ ก็แสดงว่าคืนนี้พวกคุณโชคดีมากแล้วที่ออกมาได้ หลังจากที่ชายแปลกหน้า พาพระชลกับพระดนัยมายืนอยู่หน้าหลุมศพที่มีรูปหลวงปู่แนบไว้ ทั้งสองก็ยืนอึ้งอยู่นาน ใบหน้าซีดเผือดเหมือนเลือดจะหายจากร่างจนหมด พระชลเอ่ยถามเบาๆว่า ท่านมรณภาพไปแล้วจริงๆ หรือ ชายคนนั้นพยักหน้า ก่อนจะเล่าเสียงเครือว่า ใช่ครับ ท่านคือหลวงปู่เมตตา อดีตเจ้าอาวาสของวัดเขากลางหมอก ท่านเคยออกธุดงค์คนเดียวเข้าป่าเมื่อหลายปีก่อน แล้วไม่เคยกลับออกมาอีกเลย ต่อมาชาวบ้านบางคนไปพบศพท่านในป่าลึก ไม่ไกลจากสุสานนี้ พระดนัยถามต่อ แล้วท่านตายเพราะอะไร ชายคนนั้นนิ่งไปสักพัก ก่อนพูดว่า เขาว่ากันว่าท่านไปเจอกลุ่มลักลอบตัดไม้ พยายามห้ามปรามและจะไปแจ้งความ พวกนั้นกลัวถูกจับ เลยร่วมกันฆ่าท่านฝังไว้ในป่า แล้วหนีกลับไปแบบไม่พูดอะไร พระชลถึงกับถอนหายใจยาว คำพูดเบาราวลมพัดผ่าน แบบนี้วิญญาณท่านก็คงยังวนเวียนไม่ไปไหน ใช่ครับ ชายชาวบ้านเสริม หลังจากนั้นไม่กี่วัน เหมือนป่าจะโกรธ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าหลวงปู่ ไม่ว่าจะคนตัดไม้ คนดูต้นทาง คนรับของ ทยอยตายไปทีละคน บางคนตายเพราะโรคลึกลับ บางคนโดนเสือลากหายไปทั้งตัว เหลือแต่เศษจีวรที่ติดอยู่กับขอนไม้ คนที่เหลือก็เลยตั้งใจฝังพวกเขาไว้รวมกันที่นี่ พระดนัยเริ่มตัวสั่น แล้วที่เราปักกรดที่ตรงนั้น ชายคนนั้นรีบพยักหน้า ใช่ครับ สุสานพวกนั้นนั่นเอง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางศีรษะ ทั้งสองถึงกับทรุดตัวลงอย่างอ่อนแรง ความเย็นวาบพุ่งขึ้นมาจากพื้นจนขนลุกทั่วกาย แม้จะออกจากสุสานมาแล้ว แต่ร่างกายยังรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางแรงอาฆาตไม่ห่าง แต่ก่อนที่พระทั้งสองจะได้ตั้งสติ ชายชาวบ้านก็กล่าวต่ออย่างรีบร้อนว่า พวกท่านรีบตามผมมาครับ เดี๋ยวผมจะพาออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด ทั้งสองไม่ลังเล รีบเดินตามชายคนนั้นไปทันที เขานำทางล่อไปตามแนวพุ่มไม้ เดินลึกเข้าไปในสวนที่หนาทึบขึ้น เรื่อยๆเวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง พระชลเริ่มรู้สึกว่าเส้นทางเริ่มวนคล้ายเดิม โยม ใกล้จะถึงหรือยัง เขาถามด้วยเสียงเหนื่อยล้า ใกล้แล้วครับ รีบเดินเถอะ ชายชาวบ้านออบ โดยไม่หันหน้ากลับมา พระดนัยที่เดินตามหลัง เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเหมือนกัน ทั้งระยะทางที่ยาวนานกว่าที่คิด และการตอบคำถามของชายผู้นั้นที่เริ่มห้วนลงทุกที แถมบางครั้งยังได้ยินเสียงฝีเทที่เหมือนจะเดินลากไปกับพื้นอย่างผิดธรรมชาติ เมื่อพวกเขาเดินถึงจุดที่ต้นไม้ทึบจัด จนแสงจันทร์ส่องไม่ถึง พระดนัยเริ่มเหนื่อยหอบจนต้องหยุดพัก พระชลจึงร้องออกไปอีกครั้ง โยม ช้าลงหน่อยเถอะ อาตมาจะไม่ไหวแล้ว ไม่มีเสียงตอบรับ ชายคนนั้นยังคงเดินตรงต่อไป ไม่ชะลอ ไม่พูดอะไร พระดนัยพยายามยืนให้ไหวแต่ก็ทรุดลงนั่ง พระชลถึงกับต้องหันไปพยุง สายตาทั้งสองจ้องมองไปยังแผ่นหลังของชายคนนั้น ที่กำลังห่างออกไปเรื่อยๆ ท่ามกลางความเงียบและมืดสนิท จู่ๆพระดนัยก็พูดเสียงเบา พี่ชล โยมคนนั้นเดินลอยจากพื้นหรือเปล่า พระชลเบิกตากว้าง พยายามเพ่งมอง และก็พบว่า เงาของชายคนนั้นค่อยๆจางหายไป ไม่เหลือแม้แต่เสียงฝีเท้า พระทั้งสองนิ่งเงียบอยู่นาน ขนลุกเกรียวจนต้องสวดพุทธคุณเบาๆในใจ แต่ก่อนจะทันได้ตัดสินใจทำอะไร เสียงจากรอบด้านก็ดังขึ้นมาแทนที่ เป็นเสียงเหมือนลมหายใจจากสิ่งมีชีวิตหลายตัว และจากมุมมืดของป่า ดวงตาหลายคู่ก็เริ่มปรากฏขึ้น เป็นดวงตาสีแดงก่ำ เต็มไปด้วยแรงอาฆาตของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เสียงหอบหายใจของพระชลกับพระดนัยเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ อากาศรอบกายเหมือนถูกดูดออกไปหมด ทุกอย่างเงียบจนผิดปกติ มีเพียงเสียงกิ่งไม้กระทบกันเบาๆ และเสียงฝีทิวที่ไม่มีใครมองเห็นได้ เมื่อหันไปโดยรอบ ดวงตาสีแดงหลายคู่ยังคงลอยนิ่งในความมืด บางคู่อยู่บนต้นไม้ บางคู่โผล่พ้นพุ่มไม้เตี้ยๆ และบางคู่อยู่ห่างออกไปเพียงแค่ไม่กี่ก้าว พระดนัยเริ่มสั่น เสียงสวดในคอเบาราวกระซิบ นะโมตัสสะ นะโมพุทธายะ พระชลกำไม้เท้าธุดงค์แน่น พยายามคุมสติ พวกเราอย่าตกใจต้องรวมจิตไว้อย่าหวั่นไหว แต่ในวินาทีนั้นเอง สิ่งที่ซ่อนในความมืดก็เริ่มก้าวออกมา เผยร่างที่ทำให้พระทั้งสองแทบกลั้นเสียงกรีดร้องไว้ไม่อยู่ ร่างสีดำทะมึน สูงเกือบ2 เมตร กำยำ แต่ผิวหนังเหมือนเผาไหม้ มีแผลผุพองทั่วร่าง และที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ มือของมันมีกรงเล็บยาวสีดำขลับ แววตาของมันจ้องตรงเข้ามา ไม่มีความรู้สึก ไม่มีความปราณี และมันไม่ได้มาเพียงตัวเดียว ร่างลักษณะเดียวกันทยอยก้าวออกจากเงาไม้รอบๆ ล้อมพระทั้งสองอย่างช้าๆ รวมแล้วไม่น้อยกว่า10 ตัว บางตัวสยะยิ้มโชว์เคียวสีเหลือง บางตัวเอียงคอมองอย่างอย่าคุยเห็นเหมือนแมวล่าหนู พวกมันดูพอใจเมื่อเห็นพระสองรูปทรุดตัวลงบนพื้น พยายามตั้งสติแต่ไม่มีแรงแม้จะยืนขึ้น พระดนัยร้องเสียงสั่น พี่ชลเราจะไม่รอดแล้วใช่ไหม พระชลไม่ตอบ นัยน์ตาเต็มไปด้วยความสับสน พยายามระลึกถึงคาถาคำสอน หรือแม้แต่บทสวดอะไรสักอย่างที่จะป้องกันภัยได้ พุทโธธัมโม สังโฆ พระชลเริ่มสวดเสียงหนักแน่น หวังว่าจะหยุดฝูงปีศาจตรงหน้า แต่พวกมันไม่หยุด กลับเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ทีละนิด ทีละนิด จนกลิ่นเหม็นไหม้จากร่างของพวกมันโชยมาแตะจมูก จู่ๆเสียงคำรามก็ดังลั่นป่า เป็นเสียงคำรามต่ำ ลึก และดังก้องจนผืนดินสะเทือน พระทั้งสองชะงัก และพวกปีศาจก็เช่นกัน พวกมันหยุดกึก หันไปมองต้นเสียง ดวงตาที่แดงฉานตอนแรกเริ่มเบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่น เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ตามมาด้วยเสียงกิ่งไม้หัก ราวกับมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังพุ่งฝ่ามา แล้วภาพที่เห็นก็คือ ฝูงเสือขนาดใหญ่ วิ่งกู้กันออกมาจากเงาป่าทางด้านใต้ พระดนัยร้อง เสือ เสือจริง ๆ พระชลพึมพำไม่ใช่เสือธรรมดา นั่นมันเสืออาคาม เสือเหล่านั้นมีลายพาดกลอนชัดเจน ดวงตาเรืองแสงสีทอง บางตัวแผลเต็มตัว บางตัวเหมือนมีควันลอยออกจากปาก แต่พวกมันไม่ได้พุ่งเข้าหาพระ กลับพุ่งเข้าใส่ฝูงร่างดำทันที เสียงปะทักกึกก้อง เสียงคำราม เสียงเนื้อกระแทก และเสียงร้องโหยหวนของปีศาจดังก้องไปทั่วพื้นป่า พระชลกับพระดนัยมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา เสือวิญญาณกำลังไล่ล่าผีที่อาฆาต บางตัวกระโจนกัดเข้าที่ลำคอของปีศาจ ร่างนั้นกรีดร้องก่อนจะระเบิดเป็นกลุ่มควันดำลอยหายไป บางตัวปีนขึ้นต้นไม้แล้วลากร่างเงาลงมา ฉีกกระชาก เป็นภาพที่ทั้งสยองและน่าขนลุกจนพูดไม่ออก แล้วเสียงฝีทิวก็ปรากฏอีกครั้ง คราวนี้มาจากทางด้านหลัง พระชลหันไปมองและเห็นเงาร่างที่คุ้นเคย หลวงปู่เมตตา เดินผ่านม่านหมอกออกมาอย่างสง่างาม จีวรของท่านสะบัดไปตามแรงลม และที่น่าประหลาดคือ เมื่อท่านก้าวเท้าผ่านพื้น หญ้า ใบไม้ใต้ฝ่าเท้าก็สั่นไหว และส่องแสงสีทองจางๆ ราวกับได้รับพลังอันศักดิ์สิทธิ์ ฝูงเสืออาคามหยุดการโจมตีทันทีเมื่อหลวงปู่ปรากฏตัว พวกมันถอยกลับไปอย่างเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงกลิ่นอายของความตาย และกลุ่มควันที่ยังจางไม่หาย พระทั้งสองรีบคลานเข้าไปกราบแทบเท้าท่าน หลวงปู่ ขอบพระคุณ พวกอาตมาเกือบไม่รอดแล้ว หลวงปู่เมตตาไม่พูดอะไรทันที ท่านเพียงแต่พยักหน้าเบาๆ แล้วกล่าวว่า คืนนี้ไม่มีใครทำอะไรพวกเจ้าหรอก จงตั้งจิตให้มั่น แล้วพักเถิด เสียงของท่านนุ่มนวลแต่กลับก้องอยู่ในหัว เหมือนถ้อยคำถูกส่งตรงจากจิตวิญญาณ พระดนัยน้ำตาซึมด้วยความโล่งใจ สะอื้นเบาๆ อาตมาผิดไปแล้ว ไม่ควรทิ้งหลวงปู่ ไม่ควร หลวงปู่ยิ้มบางๆ แล้วหันหลังเดินกลับเข้าไปในม่านหมอก พระทั้งสองจึงพากันตามกลับไปยังลานปักกลดเดิม ท่ามกลางความสงบที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมเสียงของธรรมชาติที่เริ่มกลับมา เสียงจิ้งหรีด เสียงนกราตรี และเสียงสายลมบางเบาที่คล้ายจะกล่าวว่า ยังไม่ถึงคาด แต่จงจดจำให้ดี รุ่งอรุณมาเยือนช้าๆ แสงแดดสีอ่อนลอดผ่านเรือนยอดไม้ เหมือนเส้นไหมสีทอง ป่าดอนตะนมกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของพระชลกับพระดนัยกลับยังว้าวุ่นไม่ต่างจากคืนก่อน เสียงนกป่าดังขึ้นจากไกลๆ กลายเป็นสัญญาณว่าวันใหม่เริ่มต้น ทั้งสองลืมตาขึ้นจากสมาธิภายในกรด ทบทวนสิ่งที่พบเจอเมื่อคืน หลวงปู่เมตตาหายไปตั้งแต่เมื่อใด ไม่มีใครรู้ เหลือไว้เพียงรอยเท้าบนพื้นหญ้า และกลิ่นธูปบางๆที่ลอยอยู่จางๆ แม้ไม่มีใครจุด หลังจากรวบของเรียบร้อย พระทั้งสองรูปเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เดินหลง แต่เดินตามเสียงไก่ขัน เสียงสวดมนต์จากไกลๆ และกลิ่นอาหารเช้าจากชุมชนใกล้เคียงที่ลอยมาตามลม ใช้เวลาไม่นาน เส้นทางก็เริ่มโปร่งขึ้น เสียงมนุษย์เริ่มชัดเจนขึ้นทุกฝีก้าว จนในที่สุดสายตาก็เห็น วัดเขากลางหมอกตั้งอยู่เชิงเนินเบื้องหน้า เจดีย์เก่าหลังหนึ่งตั้งตระหงอยู่กลางลานวัด ท่ามกลางหมอกจางๆ และแสงแดดอ่อนที่ตัดกันอย่างลงตัว พระชนกับพระดนัยถึงกับน้ำตาซึม ความรู้สึกเหมือนคนหลงทางกลางทะเล แล้วเจอฝั่งอีกครั้ง ร่างกายแม้ยังอ่อนล้าแต่จิตใจกลับเบาสบายราวปลดพันธนาการ เมื่อเข้าไปถึงสนาการเปลี่ยน พระภิกษุชราในผ้าอังสกอคร่ำยืนรออยู่แล้ว ท่านคือพระครูภาวนาจันทร์ เจ้าอาวาสวัดเขากลางหมอก ผู้เป็นลูกศิษย์คนสนิทของหลวงปู่เมตตาในอดีต หลังจากถวายตัวเล่าเรื่องราวทั้งหมด พระครูก็นิ่งฟังตลอด ไม่มีอาการตกใจแม้แต่น้อย ท่านเพียงหลับตาแล้วพยักหน้าเบาๆ ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่ท่านกลับไปในป่า พระครูเอ่ยเสียงเรียบ อาตมาก็เคยสงสัยว่า ท่านจากไปเพราะกรรมเก่า หรือเพราะหน้าที่กันแน่ แต่วันนี้ฟังที่พวกท่านเล่าก็เข้าใจแล้วว่า หลวงปู่ยังไม่ไปไหน เพราะยังมีหน้าที่เฝ้าสิ่งที่คนตาบอดไม่เห็น พระดนัยถามด้วยความคาใจ ท่านหมายถึงอะไรหรือครับ หลวงปู่เมตตาเป็นผี หรือเป็นวิญญาณเร่ร่อน พระครูยิ้มเศร้า ไม่ใช่วิญญาณเร่ร่อน แต่เป็นวิญญาณผู้รักษาที่เลือกจะไม่ไปผุดไปเกิด เพราะยังมีบางสิ่งต้องปกป้อง พระชนถาม แล้วสิ่งนั้นคืออะไรครับ พระครูเงียบไปสักพัก แล้วพูดว่าป่าดอนตะนมนี่ล่ะ คือสิ่งที่หลวงปู่เลือกจะเฝ้า ท่านเดินนำพวกเขาไปยังเจดีย์หลังวัด จุดที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่เก็บอัฐิของหลวงปู่เมตตา ข้างๆเจดีย์มีต้นโพสูงใหญ่ที่ปลูกโดยหลวงปู่เมื่อ 50 ปีก่อน ข้างใต้ต้นโพมีหินแผ่นเล็กๆ เขียนคำว่า สาธุชนผู้ถือสัตย์คือผู้เป็นเสมือนเสือเฝ้าป่า ท่านเคยพูดเสมอว่าถ้าเราไม่กล้าปกป้องความดี แม้แต่ผีก็ไม่เกรงใจเรา พระครูพูดเสียงหนักแน่น พระดนัยเงียบไปนาน ก่อนเอ่ยว่า แล้วฝูงเสือที่มาช่วยพวกผมเมื่อคืน พระครูยิ้ม บางคนว่าเป็นเสืออาคม บางคนว่าเป็นวิญญาณสัตว์ที่หลวงปู่เลี้ยงไว้ เฝ้าป่า แต่เอาเข้าจริง ขึ้นอยู่กับว่าใจพวกเจ้ามองเห็นอะไรในความมืดมากกว่า ถ้าเจ้ากลัว พวกนั้นก็เป็นปีศาจ ถ้าเจ้ามั่นในศีล มันก็เป็นผู้พิทักษ์ พระชลกับพระดนัยกราบลงกับพื้นโดยไม่ต้องมีคำใดเพิ่มเติม เช้าวันนั้น ทั้งสองตั้งจิตถวายภัตตาหาร และสวดมนต์หน้าเจดีย์ของหลวงปู่เมตตา อุทิศบุญที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ท่าน ไม่ใช่เพราะคิดว่าท่านต้องการ แต่อยากแสดงความขอบคุณจากใจ และในขณะที่สายลมพัดผ่านใบโพธิ์อย่างแผ่วเบา พวกเขาก็ได้ยินเสียงคล้ายคำกระซิบเบาๆ เจ้าทำได้ดีแล้ว ลูกเอ๋ย หลังเสร็จสิ้นภารกิจถวายภัตตาหาร และกราบสักการะเจดีย์หลวงปู่เมตตา พระชลและพระดนัยไม่ได้หยุดอยู่ที่วัดเขากลางหมอกนานนัก ท่านทั้งสองรู้ดีว่า ความตั้งใจในการออกธุดงค์แม้จะไม่ได้ตามเป้าเดิม แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา กลับลึกซึ้งเกินกว่าการนั่งภาวนาใต้ต้นไม้ใหญ่เสียอีก พวกเขาอำลาพระครูภาวนาจันทร์ในรุ่งเช้าวันถัดมา รับโอวาทสุดท้ายที่ยังดังก้องในใจว่า อย่ากลัวสิ่งที่ซ่อนในป่า แต่จงกลัวความไม่มั่นคงของศีลในใจตนเอง ระหว่างทางเดินกลับ พวกเขาเลือกใช้เส้นทางสายใหม่ เส้นที่คนในหมู่บ้านเล็กๆ แนะนำว่าเดินได้ง่ายกว่า ถึงจะอ้อมแต่ปลอดภัยกว่าการวนกลับเข้าไปทางเดิม ความเหนื่อยล้าเมื่อวันก่อนยังหลงเหลืออยู่ แต่จิตใจกลับสงบนิ่งกว่าทุกครั้งที่เคยผ่านมา สองพระหนุ่มไม่พูดอะไรกันมาก ต่างคนต่างมีเสียงสะท้อนภายใน การธุดงค์ครั้งนี้ไม่ได้ให้แค่ประสบการณ์ในทางธรรม แต่เป็นบทเรียนของการรู้เท่าทันอธรรม ในรูปแบบที่ไม่เคยคาดฝัน ในช่วงบ่ายแสงแดดลอดผ่านหมู่ไม้จนถึงลำธารสายหนึ่ง สะท้อนเงาพระสองรูปที่กำลังเดินผ่าน ทันใดนั้น พระดนัยก็หยุดเดินหันกลับไปมองด้านหลัง เหมือนรับรู้ได้ถึงบางสิ่ง พี่ชล ฮะ เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังอยู่ พระชลมองย้อนกลับไป แต่เห็นเพียงผืนป่าเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมและเงาไม้ไหว ไม่มีร่องรอยของการเคลื่อนไหวใดๆ คงเป็นจิตหลอนละน่า พระชลว่า แต่พระดนัยยังจ้องอยู่นานจนกระทั่งพูดว่า ไม่รู้สิครับ ผมกลับรู้สึกว่าหลวงปู่ยังเดินตามหลังเราอยู่ตลอดเลย พระชลเงียบไป ก่อนจะยิ้มบางๆ และกล่าวเบาๆว่า นั่นไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรอก เพราะถ้าท่านยังเดินตามหลังเราอยู่ แสดงว่าเรายังเดินอยู่ในทางธรรม เสียงสวดเบาๆถูกเปล่งขึ้นจากพระดนัย สอดคล้องกับเสียงแมลงในป่ารอบตัว เขาสวดต่อไปเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยสติ ไม่หลง ไม่กลัว ไม่เร่ง ไม่หวั่นใจ แล้วเรื่องราวทั้งหมดของการธุดงค์กลางป่าดอนธรรม ก็ค่อยๆจบลงที่นั่น แต่ในค่ำคืนนั้นเอง ณ ลานปักกรดกลางสุสานเดิมที่ยังเงียบสนิท ใต้ต้นไม้เก่าคร่ำที่เคยมีเสียงสวดมนต์ลอยมาตามลม จู่ๆ ก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินเข้ามา ร่างหนึ่งในจีวรสีหม่น เดินเข้ามาช้าๆ มือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือไพล่หลัง หลวงปู่เมตตายังคงอยู่ที่เดิม เฝ้าป่า เฝ้าผู้มาเยือน และเฝ้ากรรมของคนที่กล้าเดินธุดงค์โดยไร้ศีล ท่านเดินไปปักกรดใต้ต้นไม้ใหญ่ ก้มหน้าแผ่วเบา แล้วเอ่ยถ้อยคำที่ไม่มีใครได้ยิน ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ถึงฆาต แต่ถึงเวลาต้องชำระบัญชีกรรม หมอกป่าลอยขึ้นมาอีกครั้ง กลืนร่างนั้นหายไปพร้อมเสียงสวดที่แผ่วลง สิ้นเสียงก็มีเพียงเสียงจิ้งหรีดคืนชีวิตกลับสู่ผืนป่าอีกครั้ง
หากชื่นชอบเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube พจนานุกรมผี ไว้ด้วยนะครับ
ป่าลึกที่มืด